สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูช่องนี้ค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำสลัดทานกันนะคะ สลัดแบบนี้ปกติเขาจะเรียกว่าซาลซ่าค่ะ ซาลซ่าเป็นอาหารสไตล์เม็กซิกันนะคะ แต่ว่าป้าอิ๋วเอามาประยุกต์ทำเป็นยำแบบคล้ายๆของไทยเราค่ะ จะว่าเป็นยำมะม่วงก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่พริกลงไป ที่สำคัญคือเราสามารถใช้มะม่วงที่สุกนิ่มแล้วนะคะ มาทำเป็นเมนูนี้ได้ค่ะ เมนูนี้เหมาะสำหรับมะม่วงที่เขาบ่มจนสุกแต่ว่าไม่ได้มีรสหวานนะคะ มีรสเปรี้ยวนิดๆ เอามาทำสลัดแบบนี้ใส่กุ้งลงไป ปรุงน้ำสลัดที่คล้ายกับยำของเราแต่ว่าไม่ได้ใส่พริกนะคะ กลายเป็นสลัดกุ้งมะม่วงสุก ที่เหมาะสำหรับทานหน้าร้อนและเหมาะกับชาวต่างชาตินะคะ ส่วนคนไทยเราก็อาจจะแอบตบพริกลงไปนิดนึง ก็อร่อยแล้วค่ะ เราจะเริ่มจากการย่างกุ้งก่อนนะคะ น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ใส่กระทะอาจจะเป็นน้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าเยอะนะคะ แค่พอจี่เขาตัวกุ้งเขาให้สุกแค่นั้นเองค่ะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ รวนเล็กน้อยนะคะ เติมเกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็พริกไทยดำป่นอีกนิดนึงค่ะ ตามสูตรของอาหารฝรั่งนะคะ เกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ คั่วเล็กน้อยนะคะ อย่าให้นาน เพราะว่าเรารู้กันว่าถ้ากุ้งสุกเกินไปนี่จะไม่อร่อยนะคะ คั่วพอสุกจริงๆนะคะ แล้วเราจะเทใส่จานพักไว้ก่อนค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าสลัดอาหารฝรั่งเนี่ยเขาจะทานกับขนมปังค่ะ เลือกขนมปังแบบที่ชอบนะคะ วันนี้ป้าอิ๋วใช้ขนมปังที่เป็นแป้งโดจากเบรเซล เรียกกันว่า Stangenbrezel ค่ะ คราวนี้มาจัดการมะม่วงของเรานะคะ ป้าอิ๋วซื้อมะม่วงนี้ไว้ เอ่อ หลายวันแล้วเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นผิวข้างนอกเขาค่อนข้างที่จะคล้ำนิดนึง เพราะว่าป้าอิ๋ววางเขาไว้นอกบ้านนะคะ แล้วก็อากาศเย็นค่ะ ปอกมะม่วงแล้วก็หั่นตามชอบนะคะ ป้าอิ๋วจะหั่นเต๋าแบบนี้ค่ะ คือรสชาติเขาไม่ได้เปรี้ยวมาก แต่ก็ไม่หวานมากนะคะ เหมาะสำหรับการใส่สลัดค่ะ มะม่วงต่างประเทศมักจะเป็นเช่นนี้ค่ะ เทใส่ชามผสมพักไว้ก่อนค่ะ ชามผสมนี้ขอให้ใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนคลุกจะได้คลุกง่ายค่ะ มะเขือเทศเชอรี่ค่ะ ถ้าผลใหญ่แบบของป้าอิ๋วนะคะ ก็หั่นแค่ครึ่งเดียวก็พอค่ะ หอมแดงใหญ่นะคะ เป็นหอมแดงที่เหมาะสำหรับใส่สลัดค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ เอาเฉพาะส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะ อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะคะว่าสลัดวันนี้จะคล้ายกับซาลซ่าค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำสลัดเราจะต้องใช้น้ำมะนาวค่ะ ใครไม่มีก็ใช้เลมอนได้นะคะ เทลงในชามผสมเลยค่ะ เราเทลงไปแบบนี้ทำให้มะม่วงเราไม่ดำด้วยนะคะ และเหมือนเดิมนะคะว่าสัดส่วนของเครื่องปรุงต่างๆอยู่ที่ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ ใส่พริกไทยป่นเล็กน้อยค่ะ และเกลือป่นเล็กน้อยเช่นกันค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ ที่เราย่างกุ้งไว้ก่อนเพราะเราต้องการให้กุ้งเย็นตัวก่อนค่ะ ที่จะใส่สลัด ไม่งั้นรสชาติของสลัดก็จะเฝื่อนๆค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วง่ายใช่ไหมคะ อาหารจานนี้เหมาะสำหรับหน้าร้อนค่ะ แล้วก็ฝรั่งจะชอบนะคะ แต่สำหรับคนไทยเรานะคะ ถ้าใครชอบรสจัดจ้านก็แนะนำทำน้ำยำเลยค่ะ หรือจะทำแบบน้ำส้มตำราดลงไปก็จะอร่อยถูกปากคนไทยกว่านะคะ แล้วถ้าเราทำน้ำยำราดแบบนั้นเราก็จะต้องเรียกเขาว่ายำกุ้งสดใส่มะม่วงนะคะ แค่พูดชื่อนี้มาก็น้ำลายหกแล้วนะคะ แต่วันนี้เอาสูตรตามสไตล์ของฝรั่งไปก่อนค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ